อ่ะโอเคก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับกระเทยไม่เคยขาดทุนจ้าคุณพี่จ้านะอ่ะวันนี้อยู่กับเกมนี้เลย Treasures of Aztec เกมเดิมในดวงใจคุณพี่ วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเราไปชมกันเลยค่ะเริ่มเลยนะ มากับทุน เจ็ดสิบสี่ บาทนะ bet สามบาท auto ไปเลย สามสิบไปหมุน หมุนเตี้ยวเตี้ยวเตี้ยวไม่ไหวคุณพี่ โอ้โห วันนี้โอเค เลิศ นี่ นี่แน่ นี่แน่ เออ ให้มันรู้ ให้มันรู้กันไปเลยนะ วันนี้เราก็อยู่กับค่ายเดิมเลยค่ะ เมกาขีดเกม .cc นะจ๊ะ อ่า เล่นตามกลุ่ม Lucky All Time กันเหมือนเดิมเลยนะ แนวทางพิสดาร กลุ่มมหัศจรรย์ นี่แน่ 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 เออ โห เสียดายเอเมื่อกี้ เต็มเลยนะ นี่ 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 ทรงดี ทรงดีนะ ทรงดีหรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่า ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ ยังไง ยังไงเอ่ยสาว สาวตองงอยเราคอยอ้ายเยอะ อืม นี่ นี่สิบ สิบ เอ้ย โอ้ อู้ อู้ เลิศ เลิศ ดอกมะลิมันเลิศ นะ อ่ะ ช่วงนี้เขาก็บอกว่าสาวถ้ำมาดี นะ ช่วงบ่ายๆเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยสาวถ้ำมาดีมาก เขาบอกกันมาก็แบบ อ่ะ มาดีเหรอ เจอกันเลยนะ ก็มาแบบมันๆเลยตื่นมายังไม่เติมเลยคุณพี่ เอาเข้าฟรีจ้ะ หนู หนู เข้าฟรีเลย เข้าฟรีไม่ไหว อู้ ยังไง ฟรีเกมไหมเนี่ย หรือฟรีเกลือ นี่ให้ฟรีเกลือเลยค่ะ ฟรีแรกของวัน ฟรีแรกของวัน มา มาเกมแรกของวันนี้ยังไม่ได้เติมเลยนะ มาเงินทอนจากเกมที่ก่อนๆนะ นี่ อาร์ วาย เค ต่อเลยจ้ะ นี่ทั้ง K ทั้ง J โอ้โหแม่เต็ม เต็ม ใส่เต็มข้อล้อเต็มแข้งแม่จ๋า แม่จ๋าแม่ มันยังไงล่ะแม่ นี่ นี่ bet สามบาทนะ bet สามบาท มากับทุนเจ็ดสิบ bet สามบาทได้มาแล้วร้อยสามสิบห้าบาทจ้ะ อู้ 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 อู้ยังไง อ่ะ นี่ว่าไม่มาอีกแหละ น่าจะให้เท่านี้แหละ อ่ะ มาอยู่ โอ้ อีม่วง เออ เลิศ นี่ เค โอ้ จบแล้ว ยังมาอยู่ ยังให้อยู่นะ ให้อยู่ อยู่ อืม แต่ก็น่าจะแบบสุดท้ายแหละ หกรอบที่เหลือเนี่ย คิดว่าไม่ได้ จริงๆ เพราะแบบให้มาแบบรอบละร้อยสองรอบละเบ็ดสามบาท แล้วรอบละร้อยมันก็ได้เยอะอยู่นะแม่ สิบเท่าของสามบาทก็สามสิบนะ เออ ไม่วะ ใช่ สิบเท่าสามบาทสามสิบ สามร้อยนี่ก็คือร้อยเท่าแล้วปะ โห โอ้โห สิริรวมทั้งหมดของฟรีรอบแรก สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทจ้า ก็จะได้ประมาณ เก้าสิบ เท่าของเบ็ด สาม บาท หรือเปล่า ใช่ ใช่แหละนะ สำหรับใครที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ผู้ชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยสำหรับผู้ชม อ่า ผู้ชมแบบเป็น อ่า ผู้ชมแบบเก่าอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคุณพี่นะ อ่า ฝากคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะ เคลงให้หน่อย เออ เลิศ อย่างน้อยก็มีวายแดง ไอ้แดง โห เสียดายไอ้แดงคุณพี่ อาเคมาจ้า เลิศ เลิศเลย อืม อืม นะ นะ เอามาเจ็ดสิบ มานะ มาทุนเจ็ดสิบ ตัวนี้ได้อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบหกบาท นะ โอ้โห โอ้โห เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่แปด สี่เท่าเลยไหม สามเท่ารวมทุนอะ ไป เบ็ดห้าบาท อีกห้าสิบหมุนไปเลย ห้าห้ายี่ห้า สองร้อยห้าสิบ พอยังไงก็พอ จริง ไป เออ นี่ นี่วันนี้ทรงดี ทรงดีจริง นะ เอ้า ไม่ดีแค่ทรงหรือเปล่า ดีเลย ดีเลยค่ะ อ่ะ เริ่มฟรีวันนี้ปล่อย วันนี้ปล่อยใจสบายๆ ทุกครั้งเลยปล่อยใจสบายๆนี่มาตลอดนะ มาเลยมาเรื่อย เออ นี่แน่ นี่แน่ มึงเอ้ย เค โอ้โห ให้เคช่องแรกเมื่อกี้ก็คือได้ Y สองตัวนะ Y ช่องสองช่องสาม แตกกับเป็นว้าว เลิศ เลิศจริง มีอีกไหม มีอีกไหมล่ะ มีอีกหรือเปล่า นี่ มีอีกหรือเปล่า มีอีกไหม อีกไหมล่ะ อีกหน่อยเหอะ พี่ โอ้ยอย่าบอกว่ารอบนี้ได้ร้อยสามสิบหรอ เกินไปไหม อืม ช่วย ช่วย ร้อยสามสิบบาทค่ะคุณพี่ค่ะ อ่ะ อ่ะ ดอก งงเลย เบ็ดห้าบาทได้ร้อยสามสิบ งงเลย ไป ขอปัดเศษ ไม่ปัดขึ้นก็ปัดลงอ่ะ อ่ะ ขอห้าร้อยถ้วนได้ไหม ไม่ห้าร้อยถ้วนก็สี่ร้อยถ้วน พอ เข้าให้ฟรีอีกหนึ่ง เข้าฟรีอีกหนึ่ง อีกหนึ่งได้ไหม โอ้โห พอจบแยกนะ อ่ะ อ่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เรามาสรุปเกมกันเลยนะ สำหรับวันนี้อยู่กับ Treasure of Aztec นะจ๊ะ กับช่อง อ่า ปั่นสล็อตที่แบบติดอันดับหนึ่งในเมืองไทย มันไม่ไหว อ่ะ โอเค นะสรุปเกมวันนี้เราก็อยู่กับ Treasure of Aztec นะจ๊ะมากับทุน เจ็ดสิบ บาทนะ bet สาม บาทเข้าฟรีไป เพิ่มเป็น bet ห้า บาทก็เข้าฟรีไปทั้งหมด สอง รอบนะ bet ห้า หนึ่ง รอบ bet สาม บาทสอง หนึ่ง รอบเป็น สอง รอบนะจ๊ะ แตกมาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบ บาทนะจ๊ะ รวมทุนก็จะเป็น สี่ร้อย นะ โอเค วันนี้เราก็จะพอกันแค่นี้นะค่ะสำหรับผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้กันด้วยเนาะ ฝากคอมเมนต์กันได้นะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกแบบพิเศษพิเศษกันไปเลย ผู้ชมเดิมก็สามารถกดไลค์กดแชร์ พูดคุยกันได้เหมือนเดิมจ้า วันนี้ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่ๆบ๊ายบายจ้ามวยอ้ออ่ะ